ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
มังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสร
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง ปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเว
ปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
ปสัมปติจิตติยาสัพพพยาวินาสายปริตังปรูตมังครัง
สุปฏิปันโน ภะคะวะตวะเต ตโสธารุณันตา ตาวะ
นันทิวาจโย เอ วังตวังวิจโย
จากวัดนาคเมรุวิชิตาราม ท่านนายกองค์การบริหารจังหวัด
จันโท ปนะระโส ยะถา มณิโช ติระโส ยะถา จันโทสัพพะโร โค วินัส ติอายุวันโน สุขัง อารังยา พุทธัสสะภะคะ วะ ระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ด้วยบัดนี้นายเมตตารับเครื่องสังเวยบริกรรมอันข้าพุทธเจ้าทั้งหลายได้จัดมาถวายด้วยความปราณีตบรร ได้พลีแก่ทวยเทพ ที่วัดวรเชษฐ์แห่งนี้ จงบันดาล